สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยอ้ายน้าซาย มื้อนี้สิมาแกงหน่อไม้เด้อมื้อนี้เด้อ แต่หน่อไม้เฮาก็เป็นหน่อไม้เผาใส่ถุงมา หน่อไม้ข้ามปีอะพี่น้อง หน่อไม้เฮาก็เอามาทุบๆกันพี่น้อง สิแกงมื้อนี้สิแกงใส่เห็ดปวกใส่ผักขะแยงนะพี่น้อง นี่หน่อไม้เฮาก็เตรียมการมาอย่างนี้นะพี่น้อง เฮาก็ทุบๆๆ แล้วก็มาตัดๆ เนี่ย เฮาก็ไปต้มใส่หม้อนะพี่น้อง เฮาก็เตาสู้ชีวิตเหมือนเดิมนะพี่น้อง เบิ่งเตาน้องมันก็ได้ โอ้ย เบิ่งว่าเตาเฮาก็ได้ ใส่ประมาณนี้แหละ เตาบ้านๆเฮานี่แหละพี่น้อง แกงอยู่รัชโยธินเด้อพี่น้อง อันนี้กรุงเทพมหานครเด้ บ่แม่นบ้านนอกเขาเด้หั่น แต่ว่าเฮ็ดคือยังอยู่บ้านนอกนี่แหละพี่น้อง ชอบวิถีชีวิตแบบนี้มากมาก เบิ่งแน่พุ้นน่ะ ใส่ถ่าน เตาถ่าน บ่แม่นเตาอันนั้นเด้ บ่แม่นเตาไอ้อิหยังก็เตามหาเศรษฐีเด้ บ่แม่น อันนี้ซื้อก่อน ก่อนมันสิดังนำต่างหากพี่น้อง แล้วเฮาก็ตำข้าวเบือพี่น้อง ใส่พริก มื้อนี้ใส่พริกเผ็ดๆแหน่จักหน่อย สิกินตอนเที่ยงนะพี่น้อง แซ่บๆนะ เฮาก็ตำข้าวเบือเด้อพี่น้องเด้อ วัตถุดิบก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง แล้วสิบอกเด้อว่า มีข้าวเบือ ข้าวเบือก็คือข้าวเหนียวไปแช่น้ำเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงนี่ก็ซื้อมาหลายมื้อแล้วล่ะ ก็ล้างล้างล้าง ตำเสร็จเรียบร้อย หน้าตาสิประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ มันสิมีข้าวเบือ เฮาสิมีข้าวสาร พริกนะพี่น้อง อันนี้ก็นี่เห็ดโคน อันนี้ก็บัก อันหน่อไม้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เฮาต้มเรียบร้อยแล้วนี่ อันนี้น้ำใบยะนางเนาะพี่น้องเนาะ เขียวๆหน่อยพี่น้อง แซ่บๆ แกงข้นๆนะพี่น้องเด้อ มื้อนี้สิมีเห็ดโคนนำ เห็ดโคนหลังจากที่เอาแช่ตู้เย็นไว้ เก็บมาอยู่ข้างฮั้วเฮานั่นล่ะ ตะกี้น่ะ อันนี้ก็มาปรุงละพี่น้อง ปรุงรสก่อน เฮาสิเริ่มแกงละพี่น้อง หน้าตาสิประมาณนี้ แซ่บๆ ให้อ้วนรั่วพี่น้องเอ้ย นี่ กินนำกันนะพี่น้องเด้อ แซ่บ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ตอนกลางวันนะพี่น้อง โอ้ย แซ่บคัก จากนั้นเฮาก็ปรุงให้เรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อย เฮาก็เอาไปตั้งเตาเฮาไว้ให้มันฮ้อนๆ บัดนี้เฮาก็คนไปให้มันสุกนะพี่น้อง ปรุงไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ ให้มันสุกๆๆ แล้วมันสิแซ่บพี่น้อง นี่เฮาก็คนๆ นะจักหน่อย อย่ามันติดหม้อพี่น้อง มันมีข้าวเบือ คนๆ ไปก่อนพี่น้อง นี่ๆ หน้าตาสิประมาณนี้ โอ้ย อันนี้เฮาก็คนไปเรื่อยๆ พี่น้อง คนจนกว่าอันข้าวเฮามันสุกนะพี่น้อง ข้าวเบือเฮามันสุก มันสิบ่ติดก้นหม้อพี่น้อง คนไป นี่น้ำฮ้อนๆ เดือดปุดๆๆๆ พี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ได้แกงใส่เตาถ่าน หลังจากนั้นเฮาก็ใส่ผักขะแยงเฮาที่เฮาเตรียมไว้พี่น้อง โยนลงไปโลด ใส่หลายๆ นะจักหน่อย มื้อนี้บ่มีผักอีตู่ได้ใส่ผักขะแยง แกงแบบบ้านๆ ให้ละหอมๆ เลยพี่น้อง หอมผักขะแยงน่ะ กินนี่คันแม่นได้เย็น พี่น้องได้กินนำได้นี่หอมคักนะพี่น้องเอ้ยนี่ แกงใส่ผักขะแยงนี่หอมคักหอมแน่ จากนั้นเฮาก็เริ่มตักใส่ถ้วยแล้วพี่น้อง สิกินแล้ว มา มา มากินนำกันพี่น้อง เบิ่งเห็ดปวกเห็ดโคนพี่น้อง หน้าตาก็สิบ่ปานใดดอก แต่ว่ารสชาติเนี่ย โอ้ย เป็นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อจ้า